สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวราภรณ์ชวนชมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็หลังจากที่เราไปวัดทำบุญ ถวายเทียนพรรษามาแล้วเนี่ย เราก็กลับมาชื่นชมดอกไม้ของเราต่อนะคะ วันนี้วราภรณ์มีข้อข้องใจที่อยากจะถามผู้รู้นะคะ เกี่ยวกับ ต้นชวนชมต้นนี้นะคะ คืออยากจะรู้ว่า มันใช่ชวนชมเพชรบ้านนาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยที่ปลูกไว้อะค่ะ ก็ไม่ได้ว่าจะสนใจว่า เป็นพันธุ์อะไร ก็จะรู้ว่าโอเคต้นนั้นก็คือ ต้นโตๆนั้นก็คือราชินี แต่ว่าต้นนี้ ก็คือเกิดวันนั้นก็ดู YouTube channel ของท่านหนึ่งนะคะ เพื่อนก็ บอกเกี่ยวกับ ชวนชมเพชรบ้านนานะคะ ว่าจะต้องมี เกสรนะคะโผล่ออกมานะคะ เราก็มาดูต้นเราของเราต้นนี้ มันก็มี เกสรโผล่ออกมานะคะ มันก็มีเกสรโผล่ออกมา แล้วก็ ที่ยอดตุ่มของมันนะคะ ส่วนลำต้นของเขานะคะ ส่วนลำต้นของเขา ก็มีรอยแตกนะคะ <laughs> แล้วก็ ย่นหนังช้างนะคะ ประมาณนั้นเหมือนกับที่เราได้ดูในช anel ของท่านอื่น ก็เลย หรือว่าเรามีเพชรบ้านนาอยู่ที่บ้านแล้วเราไม่รู้จัก <laughs> แต่จริงๆก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็คืออยากจะ สอบถามผู้รู้อะค่ะว่า ตกลงเนี่ย มันใช่ชวนชมเพชรบ้านนาจริงๆหรือเปล่านะคะต้นนี้ ถ้าใช่ก็จะดีใจมากเลย โอ้ฉันก็มีชวนชมเพชรบ้านนากับเขาเหมือนกัน <laughs> ถ้าท่านไหนที่อยากจะให้ความรู้นะคะ ก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ที่ วิดีโอนี้เลยนะคะ ก็คือเราก็อยากจะรู้ว่ามันคือเพชรบ้านนาหรือเปล่านะคะ ต้นนี้เขาให้ดอกทั้งปีนะคะ เขาให้ดอกทั้งปีค่ะ นี่เป็นช่ออย่างเงี้ยดอกดกด้วยนะคะ สวยดอกดกสวยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามวราภรณ์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าน้องชวนชมต้นนี้เขาใช่ชวนชมเพชรบ้านนาหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะ